เจ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่สอง ณ อาคารอเนกนิทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีโดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันห้าสิบสี่ คน และพระราชทานเข็มทองตรีสอน แก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และได้รับคะแนนยอดเยี่ยม มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจัดการเรียนการสอนในระบบการศึกษาทางไกล โดยเปิดสอนหลักสูตรต่างๆ จำนวน สิบสอง สาขาวิชา รวม เก้าสิบเอ็ด หลักสูตรใน ห้า ระดับได้แก่ ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาตรี ประกาศนียบัตรบัณฑิต และประกาศนียบัตร ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ และทันต่อความต้องการของนักศึกษา ตลอดจนพัฒนาวิชาการและสร้างความร่วมมือทางวิชาการกับนานาชาติ ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการดำเนินงานด้านการวิจัย เพื่อสร้างองค์ความรู้สำหรับการพัฒนาประเทศ การวิจัยด้านการศึกษาทางไกล การวิจัยเพื่อพัฒนาวิชาการและการเรียนการสอน รวมทั้งส่งเสริมและเผยแพร่ผลงาน และนำผลการวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ดำเนินกิจกรรมความร่วมมือกับสถาบันต่างประเทศ และองค์กรการศึกษาระดับนานาชาติ เพื่อขยายและกระชับความสัมพันธ์ ในด้านวิชาการ การเรียนรู้ และการบริหารจัดการ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีต่างๆ